โอ้สวยงามมากเลยอ่ะ
นี่นะคะ โอ
ลายก็สวยมาก
เขาต้องอยู่แบบนี้ครับ
้
โอ้
งามงามงาม
โ
ย
งาม
หดูกล้องยายซิใหญ่มาก
โอ้ยหายเข้าไปใน
หายไปในกลีบเมฆอีกละ
โอ้ยังอยู่ดุกดิกดุกดิกอยู่
อยู่นี่นะคะ FC นี่
คุ้นอยู่ได้นี่เนาะ
โอ้ย
นี่นะคะ
คุ้นดิ นี่
โอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะคะสายยานปู่บอก
สายยานปู่นะ
โอ้มันเห็นยายสมอนแล้ว
โอ้
โอ้ย
ต้องอยู่แบบนี้นะ
ช่วยเขาออกมาจากท่อนะคะ
สวยงามของเขา
FC เพราะว่าเด็กเดินตรงนั้นนะคะ
มันมีเขียดอ่ะเขาน่าจะกำลังกินเขียด
เหรอ
พ่อเขาดูเขาเหนื่อยแล้วพ่อเห็นไหมเขาพงาบพงาบพ่อเห็นไหม
อืม
เห็นไหมเห็นไหมท้องเขาอ่ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเห็นไหม
เขากินอะไรมา
นี่ โอ
ที่พ่อ้เอาไม้มาเขี่ยตรงนี้
ให้เขาพักผ่อนบ่ว่าปล่อยเขา
บ่ต้อง
เหรอ
นี่
ก็
ฮะ
นี่คือ
ออกจากตรงนั้นมาเนาะเพราะว่า ลูกหลานย่างนะแล้วเขาก็ย่างกันคืนนะ
อืม
ก็คืนมาเราก็ไม่รู้เนาะว่าเวลาเขานี่นะ เวลาเขามา
เป็นลาย เป็นลายลายเนาะ
เขาพักผ่อนนั่นน่ะ
เหรอ
มันเหนื่อย
เขาพักผ่อน
เหนื่อยแล้ว
อืม
วิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้
หรือเขากินเข้าไปแล้วพ่อเขียดอ่ะ กินละมั้ง
ยังไม่ได้กิน
ไม่กิน
นี่
นู่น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  ไปแล้วนะคะ FC นี่นะคะ
โอ้ไปแล้ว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 
โอ้โหตัวใหญ่มากนะคะ FC นะคะ
ไปแล้วไปแล้วนาคอนด้าโอ้นิ่งนิ่งนิ่ง
อยู่แบบนี้ละ
อือ
ดีแล้วอยู่แบบ
อยู่แบบนี้อย่าลงเด้อ
เสียงด้วยเนี่ยเสียงมันลิ้นมันคือ จมูกมัน
เขาจะลงไปเด็ดขาด
นี่นะคะ
มันจะรับเสียงจากลิ้น
จับมาให้เขาอยู่ในนี้นะคะ
โอ้ไม่ปลอดภัยมันว่าไปก่อน
โอ้โห
ไปแล้วนะ
อืม
ไปแล้วนะคะ FC
โชคดีโชคดีโชคดี
โอ้งามเนาะงามเนาะเขาว่ายน้ำเนาะ
โชคดีเด้อ
ไม่ปลอดภัยแล้ว
ว้าย
ช่วยเขาออกมาแล้วนะคะ
ว้าย
อู้
เฮ
บอกกลัว้
ย
ต้องเอาไปที่อื่นเพราะว่าลูกหลานเขาเดินอยู่ตรงนี้นะ
เฮ้ย
เออใช่ใช่
อู้ห
โอ้ตัวใหูญ่เลย
ย อู้หูย
อือหือ
อุ้ย พันธุ์อะไรนี่อนาคอนด้า โอ้ย เบาๆเบาๆทำนอก เบาๆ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 
โอ้โอ้โอ้
โอ
ก็เอาออกไปที่อื่นเ
้ย
โอ
พราะว่าก้ลัว
โอ้ย
ลูกหลานเขาเดินมาน่ะนะ
โอ้ย
เพราะว่าเด็กๆเดินแถวนี้นะคะ FC นะคะ
อีพ่อมาดูพ่อ
มาเด้อมาบังงูเด้อ
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
แม่มา งูงู
งูใหญ่งูใหญ่ โอ้
อุ้
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ย อุ้ย อุ้ยตัวใหญ่จัง
แล้วเขียนออกไหม
โอ้
โอ้
ก็ปล่อยเขียดเขาไป
โอ้ย
โอ้
ปล่อย
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านมานอกอย่าเพิ่งมา
้ โอ้ ยเกี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แขนแล้วเกี่ยวแขนแล้ว
เดี๋ยวท่านมานอกอย่าเพิ่ง
เอาไปปล่อย
โอ้งูจะแห
มาจับงูมาจับงูลง
มาจับงูมาจับงูต่อบักไงเลย โอ้โห
ปล่อยเอาไปปล่อยอยู่พุ่นนะ
ไว้ปล่อยเสถอะบริวารขององค์ปู่นะนี่
ปล่อยพุ่นนะเพราะว่า
เพราะว่าเด็กเดินแถวนี้นะก็เลยต้อง
อยู่นี่ยัน ลูกหลาน
ไปจะพาไป
จับนี้ไทยบ้านนอกภาพนิ่งหน่อย ขอภาพนิ่งหน่อย
ไปจะพาไปปล่อย
โอ้ยพันอะไรพ่อเนี่ยเขาเรียกอะไรพ่อ
เหรอ
กัดไหมเนี่ยพ่อ
พันลอกหนังแล้วก็ปิ้งโอ้ไม่ใช่เนาะ
โอ้ยพ่อว่าไป
โอ้ พ่อก็บอกไปทั่วทีบ
ลืมเอาไปปล่อยนะครับ
เออ
พ่ออย่าพูดอย่างนั้นสิ
ไปปล่อยที่บ่อ
พูดยังไง
ปลาใช่ไหมปล่อยบ่อปลาปะ
ฮะ
ปล่อยบ่อปลา
ไปครับไปปล่อยแล้วนะคะ
นิดน้อย
ว่าจะหาลูกหลานย่างมา
เพราะว่าแอดมินน้อยชอบเดินแถวนี้นะคะ FC
นิดน้อยเอ้ย นิดน้อยเอ้ย
ตามลุงไทยบ้านนอกเอางูไปปล่อย
โอ้ย
เอามาให้หลานดูหน่อย
ใกล้เด้อคันเห็นอันนี้มีต้องมาเคยเด้อ เห็นอันนี้มีต้องมาเคยเด้อ
เอาไปปล่อยเด้
เอาไปปล่อย เพราะว่าเด็กเดินแถวนี้เยอะ
ไม่ต้องน้ำลายหืยหรอก
ไหนพ่อโอ้ยพ่อยาวมากพ่อ
นะ
ประมาณ
เอาไปปล่อยแล้วนะคะ FC
ผมไปเปลี่ยนบอก
มันพันอะไรอ่ะ
ปลาไหลลายนะครับ
เขาเรียกว่าพันอะไรเจ้าคือไม่กลัวเจ้าคือกล้าจับ
โอ้ปลาไหลลาย
กล้า
ไทยบ้านนอกเอางูไปปล่อยแล้วนะคะ
นี่แหละเขาว่างูใต้แหน่ะ
งูตาแหบอกพ่อ
เออ
คืออะไรงูตาแห
เนาะเนี่ยล่ะงูแต่เหี่ยเนาะงูดังเหี่ยเนาะ
งูใต้แห
เอาไปมุมนู้นนะ
เอาฝั่งนี้ไม่ได้เหรอ
ลงน้ำใช่ไหมพ่อ
เออลงน้ำเนี่ยมันก็มาเล่นกับเราเนี่ยแหละ
โอ้ให้กินปลาเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว
มันมีวิธีปล่อยอยู่เดี๋ยว
ไม่ ทำไม ให้ลงน้ำเหรอเด็กเล่นน้ำอยู่นะ
ไม่เล่นแล้วครับไม่เล่นแล้ว
อ๋อไม่เล่นแล้วเหรอ
เอาปล่อยลงเออ
เออดีสุดเด้อไป
ปล่อยเลย
ไป
ไปแล้วนะครับ
แล้วหายแล้ว
ไป
ไปแล้วนะครับ
ไปแล้วนะคะ
นู
นู่่นนะคะ
น
ไป
อู้
เอามุดน้ำไปเลยบัด
หายแล้วบัดนี้
เฮ้ย
หายไปแล้ว
ปฏิหารเลยอ่ะมุดลงไปหายเลย
ไปมุดมาไปเลย
อุ้ยไปพูดแล้ว
โอ
กลางบ่อแล้วนู่น
้พูด
ถ้ามีปลาช่อนนี่เสร็จปลาเคาะ
เร็วเนาะ ไปเร็ว
โอ้โหไปเร็วมากเลยสินู่น
ช่อนนั่น
โอ
เอาพ่อมันจะเข้ามาหาพ่อเลยแล้วพ่อ
้เป็นภาพที่สวยเป็นภาพที่งามได้นี่เป็นภาพที่งามนะเพราะเขาเลื้อยไปนะ
พ่อ อีโพ ระวังด้วยพี่อีโพอีโพเอ้ย
อีพ่อ
มันไปหาพ่อแล้ว
มันเห็นคนมันบ่มาได้
ฮะ
มันเห็นคนมันบ่มาได้
อุ้ยเข้ามานี่แล้ว
โอ้โห
โอ้สวยงามมากเลยอ่ะ
นี่นะคะ
เออ
โอ
ลายเขาสวยพ่อ
เขาต้องอยู่แบบนี้ครับ
้
โอ้
งาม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 
โหดูกล้องยายซิใหญ่มาก
โหหายเข้าไปใน
หายไปในกลีบเมฆอีกละ
โอ้ยังอยู่ดุกดิกดุกดิกอยู่
อยู่นี่นะคะ FC นี่
คุณอยู่ได้นี่เนาะ
โอ้ย
นี่นะคะ
คุ้นดิ นี่
โอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะคะสายยานปู่บอก
สายยานปูนะ
โอ้มันเห็นยายสมอนแล้ว
โอ้
โอ้ย
เออต้องอยู่แบบนี้นะ
ช่วยเขาออกมาจากท่อนะคะ
เออสวยงามมันเขา
FC เพราะว่าเด็กเดินตรงนั้นนะคะ
มันมีเขียดอ่ะเขาน่าจะกำลังกินเขียด
เหรอ
พ่อเขาดูเขาเหนื่อยแล้วพ่อเห็นไหมเขาพงาบพงาบพ่อเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมท้องเขาอ่ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเห็นไหม
เขากินอะไรมา
โอ
ที่พ่อ้เอาไม้มาเขี่ยตรงนี้
ให้เขาพักผ่อนบ่ว่าปล่อยเขา
บ่ต้อง
เหรอ
นี่
ก็
ฮะ
นี่คือ
ออกจากตรงนั้นมาเนาะเพราะว่า ลูกหลานย่างนะแล้วเขาก็ย่างกันขึ้นนะ
ก็คืนมาเราก็ไม่รู้เนาะว่าเวลาเขานี่นะ เวลาเขามา
เป็นลาย เป็นลายลายเนาะ
เขาพักผ่อนนั่นน่ะ
เหรอ
มันเหนื่อย
เขาพักผ่อน
เหนื่อยแล้ว
วิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้
หรือเขากินเข้าไปแล้วพ่อเขียดอ่ะ กินละมั้ง
ยัง
ยังไม่ได้กิน
กิน
นี่
นู่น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  ไปแล้วนะคะ FC นี่นะคะ
โอ้ไปแล้ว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 
โอ้โหตัวใหญ่มากนะคะ FC นะคะ
ไปแล้วไปแล้วนาคอนด้าโอ้นิ่งนิ่งนิ่ง
เอออยู่แบบนี้ละ
อือ
ดีแล้วอยู่แบบนี้
อยู่แบบนี้อย่าลงเด้อ
เสียงด้วยเนี่ยเสียงมันลิ้นมันคือ จมูกมัน
เราจะลงไปเด็ดขาด
นี่นะคะ
มันจะรับเสียงจากลิ้น
จับมาให้เขาอยู่ในนี้นะคะ
โอ้ไม่ปลอดภัยมันว่าไปก่อน
โอ้โห
ไปแล้วนะ
ไปแล้วนะคะ FC
โชคดีโชคดีโชคดี
โอ้งามเนาะงามเนาะเขา
อือหือ
ว่ายน้ำเนาะ
โชคดีเด้อ
ไม่ปลอดภัยแล้วตรงนี้ไปแล้วนะครับปล่อยจริงๆนะครั้บเนี่ย
โอ โอเคครับคลิปนี้นะครับ เราไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันนะครับ
ครับนั่นแหละถูกต้อง
นี่ มันพันอะไรอ่ะ
ปลาไหลลายนะครับ
เขาเรียกว่าพันอะไรเจ้าคือไม่กลัวเจ้าคือกล้าจับวะ
โอ้ปลาไหลลาย
กล้า
ไทยบ้านนอกเอางูไปปล่อยแล้วนะคะ
นี่แหละเขาว่างูใต้แหน่ะ
งูตาแหบอกพ่อ คืออะไรงูตาแห
เนาะเนี่ยละงูแต่เหี่ยเนาะ
งูใต้แห
งูดังเหี่ยนะ
เอาไปมุมนู้นเลย
เอาฝั่งนี้ไม่ได้เหรอ
ลงน้ำใช่ไหมพ่อ
ลงน้ำแล้วมันก็มาเล่นกับเรานี่แหละ
โอ้ให้กินปลาเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว
มันมีวิธีปล่อยอยู่เดี๋ยว
ไม่ ทำไม ให้ลงน้ำเหรอเด็กเล่นน้ำอยู่นะ
ไม่เล่นแล้วครับไม่เล่นแล้ว
อ๋อไม่เล่นแล้วเหรอ
เอาปล่อยลง
เออดีมีสุขเด้อไป
ปล่อยเลย
ไป
ไปแล้วนะครับ
แล้วหายแล้ว
ไป
ไปแล้วนะครับ
ไปแล้วนะคะ
นู
นู่
น
นนะคะ
ไป
อู้
เอามุดน้ำไปเลยบัด
หายแล้วบัดนี้
เฮ้ย
หายไปแล้ว
ปฏิหารเลยอ่ะมุดลงไปหายเลย
ตั้งแต่มุดมาไปเลย
อือหือ
อุ้ยอุ้ยไปไปพูดแล้ว
โอ
กลางบ่อแล้วนู่น
้พูด
ถ้ามีปลาช่อนนี่เสร็จปลา
เร็วเนาะ ไปเร็ว
โอ้โหไปเร็วมากเลยสินู่น
ช่อนนั่น
โอ
เอาพ่อมันจะเข้ามาหาพ่อเลยนะพ่อ
้เป็นภาพที่สวยเป็นภาพที่งามได้เนี่ยเป็นภาพที่งามนะเพราะเขาเลื้อยไปนะ
พ่อ อีโพ ระวังด้วยพี่อีโพอีโพ
อีพอ
โพเอ้ย มันไปหาพ่อแล้ว
มันเห็นคนมันบ่มาได้
ฮะ
มันเห็นคนมันบ่มาได้
อุ้ยเข้ามานี่แล้ว
โอ้โห
โอ้สวยงามมากเลยอ่ะ
นี่นะคะ
เออเขา
ลายเขาสวยพ่อ
โอ้
ต้องอยู่แบบนี้ครับ
โอ้
งาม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 
โหดูกล้องยายซิใหญ่มาก
โหหายเข้าไปใน
หายไปในกลีบเมฆอีกละ
โอ้ยังอยู่ดุกดิกดุกดิกอยู่
อยู่นี่นะคะซี่นี่
คุณอยู่ได้นี่เนาะ
โอ้ย
นี่นะคะ
คุ้นดิ นี่
โอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะคะสายยานปู่บอก
สายยานปู่นะ
โอ้มันเห็นยายสมอนแล้ว
โอ้
โอ้ย
เออต้องอยู่แบบนี้ละ
ช่วยเขาออกมาจากท่อนะคะ
โอ้สวยงามมันเขา
FC เพราะว่าเด็กเดินตรงนั้นนะคะ
มันมีเขียดอ่ะเขาน่าจะกำลังกินเขียด
เหรอ
พ่อเขาดูเขาเหนื่อยแล้วพ่อเห็นไหมเขาพงาบพงาบพ่อเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมท้องเขาอ่ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหน่อยเห็นไหม
เขากินอะไรมา
นี่ โอ
อีพ่อ้เอาไม้มาเขี่ยตรงนี้
ให้เขาพักผ่อนบ่ว่าเขา
ไม่ต้อง
เหรอ
นี่นี่นี่ฮะ
นี่คือ
ก็ออกจากตรงนั้นมาเนาะเพราะว่า ลูกหลานย่างนะแล้วเขาก็ย่างกันคืนนะ
ก็คืนมาเราก็ไม่รู้เนาะว่าเวลาเขานี่นะ เวลาเขามา
เป็นลาย เป็นลายลายเนาะ
เขาพักผ่อนนั่นน่ะ
เหรอ
มันเหนื่อย
เขาพักผ่อน
เหนื่อยแล้ว
วิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้
หรือเขากินเข้าไปแล้วพ่อเขียดอ่ะ กินละมั้ง
ยังไม่ได้กิน
กิน
นี่
นู่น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  ไปแล้วนะคะ FC นี่นะคะ
โอ้ไปแล้ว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 
โอ้โหตัวใหญ่มากนะคะ FC นะคะ
ไปแล้วไปแล้วนาคอนด้าโอ้นิ่งนิ่งนิ่ง
เอออยู่แบบนี้ละ
อือ
ดีแล้วอยู่แบบ
อยู่แบบนี้อย่าลงเด้อ
เสียงด้วยเนี่ยเสียงมันลิ้นมันคือ จมูกมัน
เขาจะลงไปเด็ดขาด
นี่นะคะ
มันจะรับเสียงจากลิ้น
จับมาให้เขาอยู่ในนี้นะคะ
โอ้ไม่ปลอดภัยมันว่าไปก่อน
โอ้โห
ไปแล้วนะ
ไปแล้วนะคะ FC
โชคดีโชคดีโชคดี
โอ้งามเนาะงามเนาะเขาว่ายน้ำเนาะ
โชคดีเด้อ
ไม่ปลอดภัยแล้วตรงนี้